อ่อนๆวะ รักไส้จะไปหรือไจแอนท์จะไป ฮะ ถูกมันมีแค่นี้หว่า แล้วเราเทแล้วค่อยเอาถุงมาใหม่เนาะ โอ้ย มา เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บ ยันไปก็ได้ไป ไส้มันดื้อ เกิดมาเมื่อกี้เลย ไป แหนบเอียงไง <laughs> ให้ป้าวัน ยายแขก แล้วตาจุลา เดี๋ยวดิค่อยๆเดินดิ โว้ยเดี๋ยวมานี่ กูหนักว่ะ <laughs> นี่มันลากไปแล้วกัน ง่ายดิ เดี๋ยวใส่สเลสให้มันลากไป มานี่ รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ย อะไรเงี้ยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่สเลสไปก่อน ถือกล้องตามมาแหละ
ตามไหม นะ
ถือกล้องตามไปกันแหละ
ตามไหม
เออ มันว่าง
เขาบอกว่า ให้เขาไปเถอะ รักษาต้นที่เหลืออยู่ เขาพูดบอกว่าเขาขอ ให้รักษาต้นที่เหลืออยู่
รู้แล้วใครเอาไปทางนั้น
ไม่ใช่คนหมู่หรอ
ก็ไม่
เขา เขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่า มันไม่เห็นใช่ไหม
อืมรักษามิตรภาพ
ตามนั้นแต่ถ้าเกิดขึ้นอีก บวกคดีเก่านะ
อืม
เพราะว่า คงไม่คืนอ่ะ
มันไม่คืนหรอกมันคืนไม่ได้แล้ว มันเอาไปแปรรูปแล้วล่ะ
ใช่ ไปแล้วไง
อืม คือด่าด่าเพื่อนบ้านน่ะนะ
ใช่
มึงจะไม่รู้ได้ไงมันคำตอบที่กูไม่กูไม่ถูกใจอ่ะ
ก็ก็ติดต่อไปนี่ไง
เออ
มึงมึงนักเลงขอกูก็นักเลงให้ แต่ก็พูดอยู่เนี่ยอย่าแตะกูอีก
ฮะ
ก็อย่าแตะกูอีก
อืม กูก็ไม่ได้หวังคืนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใช่แล้วเขาก็พูดไปเนี่ยที่ปล่อยเรานะ
โจรเจอโจรไอ้เหี้ย
ใช่ เขาก็เลยบอกว่า
เอาที่ลากไหม ที่ลากแค่นี้
ใช่
เออ ของแอนไม่ใช่ของโจรเออสีดำ อะไร
อะไรจากคลิปนี้ความรู้สึกมันบอกกัน
อืม เอาใส่ชุดสีแดงด้วย น่ะไปเรียกกันหน่อย มีถุงอีกว่าวะ ไปแจกลุงออมหน่อยให้ลุงออมหน่อย แต่วะ พอวัน ตรงนี้สามบ้านเออสี่บ้านลุงออมครบแล้วไปบ้านบ้านหญิงด้วย
หญิงไม่อยู่
ห้อยไว้หน้าบ้านก็ได้
มันจะเอาหรือกูให้หน้าบ้านไม่ได้บอกมัน
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวก็บอกมันเลย
จะเอาตอนนี้เลยเหรอ หาถุง
คอยอย่างนี้ก่อน พ่อไปเก็บข้าวโพดก่อน
ร้อย
น้อยๆกินไม่หมด ลุก แกลุกลุก บอกให้ลุก ทำมึน นี่ มึงนี่เสียอย่างเดียวไถที่ไม่ได้เนี่ย โอ้ย โอ้ยนะ อืม มา เราไปให้บ้านป้าวันกับ บ้านอาจุลาก่อน ว้าว แจนวันนี้ เดี๋ยว ว่ามันไกลไปว่ะ คอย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  คอย เออเกิดมาเป็นหมาต้องมีประโยชน์หน่อยมึงอ่ะ อืม อ้ว ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย อืม คอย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  แจ้งคอย คอยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปหาปลาวันกันมานี่เร็ว ไป ไอ้ยาเดี๋ยว ไปก่อนหมามันเยอะตรงเนี้ย ข้าวโพดไหมครับ ข้าวโพดครับข้าวโพด ป้าวันจ๋า ข้าวโพดไหมจ๊ะ ฮะ ข้าวโพดเหรอ ต้องคิดตังค์ด้วยเหรอ คิดด้วยเหรอมางั้นมานี่ มาคิดตังค์มานี่เลย ขายขายขายมามา เอาตังค์มาตังค์มา
มันไม่ไหวแรงมันเยอะ
ตัวนี้แรงเยอะเหรอกระทืบดิ เอา
หมูก็ได้
ฮะ เอาบาทเดียวพอ เอาขายบาทเดียว มา เอาไปมันมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ
เออข้าวโพดอย่าบอกไปต้มขายแล้ว
เฮ้ยกระโพดเรานี่แหละ ไม่ต้มขายหรอกเอาบาทเดียวพอเอาไป แจนคอยคอย กลัวแม่มาจิผมอยู่กลัวแม่ เคยเห็นหมากัด มาเอา
เห็นแล้ว แล้วเนี่ยพี่เก็บแหละ
คอยนั่งลง
ไม่เอาแล้ว
อ่ะเอาบาทเดียวพอ เอาบาทเดียว
บาทเดียว
ไม่เอางั้นไม่เอา
เออเดี๋ยวเอา
เออ ไป เอามานี่ ไป มาเร็ว มาฉี่แล้วไหมอ่ะ เดี๋ยวไอ้มอสก็ตัดจูงหรอก เดี๋ยวไปหายายแขกได้บอกยายแขกขอหมูกินหน่อย ไปบอกยายแขกขอหมูกินหน่อย ไม่ตัวเล็กมึงซ่าเหรอ มาหายายแขกดิ บอกยายแขกขอหมูกินหน่อย คอย
เรือขอยี่ขอ เอ้ย
ไอ้ต้ามาเอาไป มันเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ อ่ะ ตามาเร็ว
โอ้
มาเร็ว
จะไปดูไม่ได้ลูกน้องดูก่อนดูก่อนดูซะก่อนลูกดู
มึงไม่ดูไซส์เลย มาเร็ว มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เฮ้ยลูกน้องจะหนีตะก้า ไม่กล้ายังไม่กล้าเลย ครับหัวเด้อ
มา
เก่งอ่ะ
ไปนะ ไป อันนี้อันนี้ ไป เรากินเองก็ไม่หมดหรอก มาแล้ว มา
อาบน้ำหมาน้ำแมวเรียบร้อย
ไม่เอา
มาเกียวไม่
ไม่เอาเอามาให้
โอ้
ให้เบนซ์มันกิน ให้คิวมันกิน ไป ดีลากไป ไปข้างทางอีกมึง มาเร็ว มา ฉี่เสร็จแล้วก็มา เร็ว มาเร็ว ข้าวโพดไหมครับแจนบอกบอกเลย ข้าวโพดไจแอนท์ครับ มางี้น้ำ ข้าวโพดครับ ครับพี่ เหยียบเหยียบเชือกมันอยู่เมื่อกี้นี่ มันอยู่แถวบ้านเราเองแค่นี้เองพี่ เอา เอาเลื่อนหายไปเลย ไอ้นี่แหละ <laughs> อ่ะมันดื้อ <laughs> อืม <laughs> มันมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะเอาเด็ดไปเป็นแถวอ่ะ ครับให้ตัวเล็กมันกิน อ่าผู้ใหญ่มาแล้วน่ะ แกน อืมลืมลืมใส่ชุดมา ลืมใส่ชุดแก๊ปมา <laughs> ไม่นะ อะไรวะเนี่ย อะไรน่ะ ทรมานสัตว์ไปอีก <laughs> แอนไม่ <laughs> ไม่เห็นด้วยเหรอ แอนไม่ เงี้ย มา <laughs> สวัสดีครับ <laughs> พอผู้ใหญ่ล่อเลื่อยใหญ่มาเลย นี่ อ่าดีแล้วไป ไปนั่งรวย
ว่าถนนเลยนะ
ขวางเลยต้นเบลอเลย
ไม่รู้จะไปไหนนะไม่เอามาทำ
มาตัดแล้วผู้ใหญ่มาตัดแล้ว ผู้ใหญ่มาตัดแล้ว
มาจาก
อืม
โอ้มาจากสะพานมาเลย ขึ้นก็สายไฟไม่มาขึ้น
เออ เล่นสายไฟขาดเลยอ่ะ
ขอทานเขาเลย
ไอ้ต้นอะไรเนี่ย ไอ้ต้นอะไร อันนู้นน่ะ
ไม่กินทุกปีอันนั้นต้นใน อะไรนะ มันกวางแล้วมัน
เนาะ ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเราที่เอาไป
ครับ ไปไปให้ลุงออมก่อน ลุงออมอยู่บ้านก็ไม่รู้เนี่ย ฮะ <laughs> ดูดิเนี่ยชุดไม่ไม่เอามาลากอ่ะอยากใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> ตั้งแต่สนามบอกว่าตั้งแต่บอกเลื่อนสนามเนี่ย เก็บใบกระท่อมไปฝากอีก <laughs> ทรมานเหรอ <laughs> ข้าวโพดไหมครับ สวัสดีครับ ข้าวโพดครับข้าวโพด ไม่รู้ว่าสงสารและเมตตาเอ็นดูไจแอนท์ด้วยครับ เดินขายมาจะครึ่งวันแล้วครับ <laughs> โกรธต้นตีนดีว่ะชอบ งอน อยู่บ้านเปล่า อยู่เหรอ เอารอแป๊บนึง อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ดูน้ำท่วมมาแล้ว กินข้าวยัง ทำไมไม่กินอ่ะ ตีกลองให้ฟังชุดเนี่ยตะลุงตุงแช่ <laughs> มือกลองครับมือกลอง มือกลองบ้านลานขวาง
ไม้ลงทับบ้าน
นะ
เนี่ยเอ็มเนี่ยตรงเนี้ย
เอ๋แล้วเหรอ
เออจะกวาดมาหารถเราแล้วก็เอารถมาจอดบนเนี้ย
อุ้ยน้ำเต็มเลยอ่ะ
ปลาวิ่งเล่นเต็มหน้าบ้านออกมาเห็นไหม
นะไม่เห็นนะอ้าวผมเอามาฝาก
อะไร
มันมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ
มึงเนี่ยทำให้หมากูเห่าสนั่นหวั่นไหว ไปไหน
ล้างหน่อยนะเมื่อกี้มันจุ่มน้ำน่ะลากไหม
อะไรอ่ะ
ไปแจกหลายบ้านวันนี้ผมก็ใส่นี่มา
โอ้ดีมากดีมากโอ้เนี่ยเนี่ย
อืม แบ่งๆกัน
เออทำความรู้จักคนนี้
ผมกินคนเดียวไม่หมดหรอกปลูกเป็นไร่เลย <laughs> ไปนะ
เอาโอเคขอบคุณมากเลย
ครับ
ไม้ล้มทับบ้านมันนะ
ฮะ ตัวนู้นเหรอ
ทับกระท่อมมันนะ
เหรอเอาไปดูดิแจ้งดูดิ ต้นไม้ทับกระท่อมเป็นไง เหรอ โอ้ยมองตรงนี้ก็พอแล้วมั้งไม่ไปละ <laughs> มากลับมากลับบ้านเรา ไปนะครับ หมดแล้วครับไม่ขายแล้วครับกลับบ้านนอนแล้วครับ ร้อนครับ ไปแล้วเอาข้าวโพดมาให้ผู้ใหญ่หน่อย ให้พ่อผู้ใหญ่ชิมด้วยว่าข้าวโพดบ้านเราเป็นไงหวานไหมไม่กินไม่กินน้ำนี่ไม่กิน อืม เมื่อคืนคนตัดไม้ให้ก็ยังไม่ได้ตังค์ไปกินหนมเลย เดี๋ยวฝากพ่อผู้ใหญ่ไปแล้วกัน อ้าวพ่อผู้ใหญ่จะไปแล้วละ ฮะแจ้น ฮะ <laughs> มีความสุขยิ้มได้ทั้งวันเลยอ่ะแม่ โอ้ยปลาวิ่งอยู่นี่หว่าเนี่ย <laughs> ปลาวิ่งหน้าบ้านเต็มเลยลุงออม มา ลาหลวย ไอ้นอง พ่อผู้ใหญ่ อีกสี่ถุง นะคนตัดไม้ถุงนึง ไป ไปเก็บข้าวโพดมา หาถุงก่อน ไม่ติดซะละ กินข้าวกันยังเนี่ยพ่อผู้ใหญ่
ไม่ไอ้รถเอาไม่ทำไมทำงาน
ฮะ
ทำไมงั้นนะ
ออกกำลังกาย
นะมันจะเหมือนเหนื่อยมันโอ้โห
เหนื่อยเหรอ
โอ้โห
มันก็ต้องเหนื่อยนะมันออกกำลังกาย
โอ้ยจะจะจะไป
ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดตัดนี่ก่อน ตัดต้นใหญ่ก่อน เดี๋ยวตัดให้หมดเลยล่ะ
จะไปทรมาน
ทรมานเหรอ อย่างนี้ทรมานเหรอ ถ้าไม่พามันออกกำลังกายมันจะเครียด
ต้องการมัน
สงสารมันเหรอสงสาร
ไม่เคยไม่เคยเห็นมัน
ไม่ต้องไปสงสารมันหรอก
ไม่เคยเห็นมา
เอาตัดไฟแล้วเหรอหลวงพ่อใหญ่
เออดับไฟก่อนเนี่ย
อืม
มันพ่นหมดเลย แล้ว เออให้ตำรวจคุณ ไปไม่ได้
ว่า
ว่าจะไปซื้อน้ำมันใส่ขวดเมื่อกี้ขี่รถเลยมาเลย
น้ำมันอะไรอ่ะ
น้ำมันเบนซิน
ไอ้ในบ้านมีอยู่มั้ง
มีไหม
มีมีเดี๋ยวมาให้
เออโอเคโอเคขอบคุณ
รอรอสักครู่
เออได้ได้
ไป ฮะ ยังพออยู่ครับ แต่มันยังไม่เป็นฮีทเลยพ่อผู้ใหญ่ ถามไม่ได้ใจอันไอ้ฝูงง่านะเมื่อคืนมึงหายไปไหนเวลาฝนตกอ่ะ <laughs> เฮ้ยขากลับพ่อนั่งนี่กลับได้ไหมเนี่ย ฮะ แจน ไป อ้าวป้าอยู่บ้านเหรอเดี๋ยวข้าวโพดมาให้ รอสักครู่นะจ๊ะ ไม่ต้องห้าวค่อยๆเดิน เลี้ยว นี่ มาเร็วๆ วันนี้เรามีงาน ไป ไปกลับไปเช็ดตัวก่อน แล้วใครจะกินก็ทักมานะครับมัน ยังเหลืออยู่นะครับข้าวโพด ส่งให้ได้ครับ กล่องละสี่สี่ห้าฝัก หกเจ็ดฝักหกฝักอะเต็มที่อะกล่องละหกฝักอะ ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างก็